ททบ 5 ร่วมกับ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการเฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ โรคหลอดเลือดสมองตีบเป็นอีกหนึ่งโรคที่พบมากในปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาค่ะ ได้ให้ความสำคัญในการรักษาโรคนี้เป็นพิเศษ จึงได้จัดตั้งทีมสหวิชาชีพ เพื่อให้บริการแก่ประชาชน ทั้งเชิงรับที่โรงพยาบาล และเชิงรุกเพื่อติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาวะที่ดีขึ้นค่ะ
ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้มุ่งพัฒนาการบริการด้านสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการในการให้บริการด้านการแพทย์ รวมไปถึงพัฒนาระบบเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมการให้บริการแก่ประชาชนในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังเป็นการลดภาระประชาชนในการเดินทางเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจังหวัดอีกด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณนริชราโคตรประทุมค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าอำเภอเลิงนกทาก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดยโสธรที่อยู่ไกลตัวจังหวัดแล้วก็ยังมีจังหวัดใกล้เคียงที่ทางโรงพยาบาลจะต้องดูแลประชาชนด้วย
ค่ะ
ก็อยากจะให้เล่าถึงภาพรวมของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่จำนวน120เตียงนะคะแต่ว่าเปิดให้บริการจริง143เตียงแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในเขตรอยต่อของ3จังหวัดค่ะก็คือจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดมุกดาหารนะคะเนื่องจากว่ามีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขาการให้บริการจำนวนผู้ป่วยในอำเภอเลิงนกทาแล้วก็อำเภอใกล้เคียงก็มีจำนวนปริมาณที่มากค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นผลประโยชน์โดยรวมที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่มีแพทย์เฉพาะทาง1คนที่เข้ามาให้บริการในโรงพยาบาลจะดีกว่าที่จะให้ผู้ป่วย600หรือ
ค่ะ
1,000 คนที่จะต้องเดินทางไกลไปในตัวจังหวัดประมาณเกือบ70กิโลค่ะ
ค่ะ
ทำให้การบริการก็อาจจะเกิดความล่าช้าและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องค่าที่พักของญาติ
ค่ะ ค่ะหลังสถานการณ์โควิดผ่านมาแล้วนะคะตอนนี้สุขภาพพี่น้องประชาชนที่มารักษาที่นี่ค่ะส่วนใหญ่เขาป่วยเป็นโรคอะไรกันคะ
ค่ะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยในปัจจุบันที่เราพบก็จะเป็นผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเช่นเบาหวานความดันโรคหลอดเลือดสมองค่ะโรคไขมันในเลือดสูงแล้วก็โรคไตนะคะ
ค่ะ ค่ะจุดเด่นของการรักษาแล้วก็การให้บริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับจุดเด่นในการรักษาของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนื่องจากว่าเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่มีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขาคือ สูตินรีเวชกรรมอายุรกรรมกุมารเวชกรรมศัลยกรรม
ค่ะ
ศัลยกรรมกระดูกและข้อนะคะแล้วก็ศัลยกรรมระบบประสาทรังสีแพทย์ วิสัญญีแพทย์แล้วก็แพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวก็สามารถให้บริการได้ครอบคลุมครบถ้วนค่ะ
ค่ะเห็นว่าที่นี่มีการดูแลประชาชนแบบเชิงรุกด้วยเราดูแลสุขภาพประชาชนเชิงรุกยังไงบ้างคะ
สำหรับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็จะเน้นในเรื่องของการรณรงค์ในการป้องกันคือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทุกคนก็จะต้องช่วยกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแต่ว่าถ้าเกิดโรคนี้แล้วสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนก็คืออาจจะทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีกได้ในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาแล้วก็ เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็ตอนนี้เนื่องจากว่ามีอายุรแพทย์3ท่านเราก็เลยมีการพัฒนาในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในระบบช่องทางด่วนนะคะแล้วก็มีการจัดตั้ง
ค่ะ
stroke unit แล้วก็ในเรื่องของยาละลายลิ่มเลือด RTPA แล้วก็สอนน้องพยาบาลให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้ยาละลายลิ่มเลือด RTPA ในผู้ป่วยที่มีภาวะโรคหลอดเลือดสมองและอีกอย่างก็คือมีการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือ CT สแกนนะคะเนื่องจากว่าแต่ก่อนนี่ถ้าเป็นภาวะโรคหลอดเลือดสมองเราก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลจังหวัดทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาละลายลิ่มเลือดได้ช้าแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเป็นอัมพาตขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นอีกหนึ่งภัยเงียบของคนไทยที่ค่อนข้างที่มีจำนวนผู้ป่วยเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นโรคที่ต้องแข่งกับเวลา
ค่ะ
แต่ที่นี่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาค่ะมีอุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ
ที่รองรับรวมทั้งคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยวันนี้จะไปดูการทำงานที่นี่อย่างละเอียดนะคะว่าจะดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองยังไงบ้างค่ะสุดท้ายนี้ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาก็อย่างที่บอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลประชาชนทั้งในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียงด้วยมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ
ค่ะ ค่ะถึงแม้ภาระงานเราจะเพิ่มขึ้นแต่พวกเราชาวโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาทุกคนก็มีความยินดีที่จะดูแลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านให้ได้รับการดูแลด้านสุขภาพการสาธารณสุขที่ดีทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
โรคเส้นเลือดในสมองตีบถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาให้ความสำคัญ ซึ่งในพื้นที่เลิงนกทาและละแวกใกล้เคียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคนี้เพิ่มมากขึ้น จึงได้มีการจัดตั้งวอร์ด Stroke Unit ดูแลผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบโดยเฉพาะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาขอความรู้กับคุณหมอหน่อยนะคะต้องบอกว่าอีกหนึ่งโรคที่คนไทยเป็นเยอะมากนั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองตีบค่ะอยากจะให้คุณหมอช่วยพูดให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าโรคนี้เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ต้องบอกก่อนว่าโรคหลอดเลือดสมองของในประเทศไทยเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกัน ก็คือหลอดเลือดสมองตีบแล้วก็หลอดเลือดสมองแตก
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ 80-90% เองเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ ก็คือเกิดจากการที่มีเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ค่ะ
ผลที่ทำมาทำให้คนไข้ไม่สามารถควบคุมอวัยวะต่างๆของร่างกายได้
ค่ะ
โดยเราก็จะพบมากขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ทำให้คนไข้เสียชีวิตอันดับ3ของประเทศร่วมด้วย เราก็จะเจอบ่อยในคนไข้ที่สูงอายุนะมีโรคประจำตัว
แล้วปัจจัยเสี่ยงล่ะคะคุณหมอ
ปัจจัยเสี่ยงของคนไข้หลอดเลือดสมองตีบนะครับแบ่งเป็นกลุ่มๆได้หลายกลุ่มนะครับหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเองเช่นคนไข้เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงมีพฤติกรรมความเสี่ยงเองเช่นดื่มสุราใช้สารเสพติดโดยเฉพาะบุหรี่รวมทั้งมีอายุเยอะขึ้นมีปัจจัยทางครอบครัวเองหรือกินยาฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิง
อืม ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้เองก็คือเป็นสาเหตุทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบตามมาใช่ครับ
ซึ่งหลอดเลือดสมองตีบที่เราเคยได้เห็นอาจจะเป็นคนรู้จักญาติพี่น้องหรือว่าในข่าวก็คือจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันเลย
ใช่ครับทีนี้เราก็จะมีอาการที่จะสังเกตได้ว่าคนไข้มีอาการเหล่านี้เราให้สงสัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีอาการใบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนึกคำไม่ออกพูดลำบากอ่อนแรงแขนขาชาครึ่งซีกชาใบหน้าซึ่งอาการเหล่านี้ก็คือเกิดขึ้นทันทีทันใดสิ่งที่เราเน้นตามมาก็คือเมื่อคนไข้มีอาการเหล่านั้นคนไข้ต้องมาโรงพยาบาลทันตอนนี้เราตัดที่
ค่ะ
4.5 ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าคนไข้มาได้ทันเราสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดเพื่อหวังผลว่าอาการเหล่านั้นของคนไข้จะดีขึ้นได้ครับ
ค่ะแสดงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตอาการนะคะถ้าเกิดเป็นลมชักหรือมีอาการอันนี้คือจะหมดสติหรือยังคะหรือยังคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบอาการคนไข้ยังไม่หมดสติสิ่งที่เราอยากเน้นก็คือถ้ามีอาการเข้าได้อย่างที่หมอบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือให้แจ้งญาติแต่ว่าตอนนี้ของโรงพยาบาลเราเองก็คือมีระบบการพัฒนา
ค่ะ
EMS 24 ชั่วโมง
อืม
สามารถโทรมาที่ 1669 เพื่อประสาน
ค่ะ
EMS ออกรับเพื่อได้มาโรงพยาบาลอย่างได้ทันท่วงทีใช่ครับ
ค่ะแล้วมาถึงอะค่ะคุณหมอมีขั้นตอนในการรักษายังไงบ้างคะ
อ๋อครับสิ่งที่เราเน้นเลยก็คือคนไข้ต้องรีบมาโรงพยาบาลมี EMS ออกรับเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลเองก็คือมาอยู่ที่ห้องฉุกเฉินเรามีแพทย์กับพยาบาลวิชาชีพที่ผ่านการอบรมการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองและประเมินผู้ป่วยครับเมื่ออาการดังกล่าวเข้าได้กับหลอดเลือดสมองเราสามารถ
ค่ะ
activate ระบบการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อสามารถยืนยันการวินิจฉัยและก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดได้อย่างทันท่วงทีครับ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้แสดงว่าเราจะต้องมีการทำงานเชื่อมโยงกับแผนกรังสีวิทยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับโรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทานะครับเรามีการใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยเข้ามาใช้เราสามารถเอาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองมาเพื่อวินิจฉัยคนไข้และก็สามารถรักษาคนไข้ได้อย่างรวดเร็วเพราะเราหวังผลว่าการทำดังกล่าวการให้ยาดังกล่าวคนไข้ที่มีอาการหลอดเลือดสมองตีบอาการจะดีขึ้นเราก็คือมีการเชื่อมโยงกับคุณหมอเอ็กซเรย์เองหรือรังสีเทคนิคเองว่าเราขอประกันเวลาได้ไหมว่าสามารถทำได้เร็วและสามารถได้ให้ยาได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เรามีการดูแลตัวเองยังไงได้บ้างคะเพื่อ ลดความเสี่ยงค่ะกับการที่จะเกิดโรคนี้ค่ะ
ครับอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าการดูแลตนเองนี่ก็มีหลายปัจจัยด้วยกันอันดับแรกเลยในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเองทั้งเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเราต้องควบคุมโรคประจำตัวเองให้ได้ดีกินยาสม่ำเสมอมาตามนัดพฤติกรรมความเสี่ยงที่หมอบอกไปก่อนหน้านี้เช่นคนไข้ดื่มสุราสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายหรือใช้สารเสพติดสิ่งที่หมออยากให้คนไทยในปัจจุบันก็คือการหยุดสูบบุหรี่การเลิกสุรานะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำอันนี้ก็คือลดโอกาสการเกิดหลอดเลือดสมองตามมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และก็ในปัจจุบันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องอาหารการกินก็คืออยากให้ลดพวกอาหารเค็มให้กินน้ำเยอะขึ้นและสุดท้ายที่สำคัญเลยถ้ามีอาการที่สงสัยหลอดเลือดสมองตีบคนไข้ต้องรีบมาโรงพยาบาลได้ทันตอนนี้เราก็มีเวลาที่จำกัดอยู่ที่ 4.5 ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้ามาได้ทันเราก็ให้ยาละลายริ่มเลือดได้ทัน
ค่ะ
ครับ
อย่างที่คุณหมอได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าเกิดเราสามารถดูแลตัวเองได้ดูแลพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆได้เราก็จะไม่ได้แค่ไม่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบแต่ว่าโรคอื่นๆเราก็จะไม่เป็นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะโรคนี้สามารถมีอันตรายถึงชีวิตได้ไหมคะคุณหมอ
ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าโรคหลอดเลือดสมองของเราเนี่ยคือมีทั้งหลอดเลือดสมองตีบและก็หลอดเลือดสมองแตกปัจจัยเสี่ยงสำคัญเหมือนกันทั้งสองโรคเลยคือความดันโลหิตสูง เมื่อไหร่คนไข้มีภาวะแทรกซ้อนที่เป็นหลอดเลือดสมองแตกเองนี่มีโอกาสทำให้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักถึงก็คือในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเองต้องควบคุมโรคประจำตัวให้ได้ดีมีอาการต้องรีบมาโรงพยาบาลเพื่อสามารถวินิจฉัยและก็ให้การรักษาสำหรับโรคหลอดเลือดสมองแตกเองนะครับเราก็มีช่องทางในการปรึกษาศัลยกรรมระบบประสาทสมองในการวางแผนดูแลรักษาซึ่งผลตอบรับก็คือคนไข้สามารถมีชีวิตรอดและก็ลดภาวะทุพพลภาพได้ดังนั้นก็คือคนไข้ต้องควบคุมโรคประจำตัวให้ได้ดีแล้วก็มาโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็วินิจฉัยแล้วก็รักษาได้อย่างรวดเร็วครับ
อืม
การนำเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยอย่าง CT สแกนหรือเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบ 3 มิติ มาให้บริการเชื่อมโยงการรักษาในกลุ่มโรคเส้นเลือดในสมองตีบทำให้การรักษาโรคนี้สะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวผู้ป่วย
อีกหนึ่งในกระบวนการรักษาแล้วก็วินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะนั่นก็คืองานรังสีวิทยานั่นเองแล้วตอนนี้เพชรก็อยู่กับคุณหมอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างงานรังสีค่ะคุณหมอเราใช้วินิจฉัยหรือว่ารักษาโรคหลอดเลือดสมองยังไงบ้างคะ
สำหรับงานรังสีวิทยานะคะ เรามีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าที่เรียกว่า CT scan นะคะ เป็นเครื่องมือในการใช้ตรวจวินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองตีบว่ามีอยู่จริงหรือไม่ รวมถึงลักษณะของเนื้อสมองเนี่ยมีความเสียหายอย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลอดเลือดเนี่ยได้รับความเสียหายมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ใช้ตรวจดูภาวะอื่นๆร่วมด้วยในการที่จะแยกโรคกับโรคหลอดเลือดสมองตีบออกไปนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังใช้ติดตามการรักษา แล้วก็ดูภาวะแทรกซ้อนของโรคได้
อืม อย่างนี้การประเมินเคสที่จะต้องเข้าเครื่อง CT scan ค่ะเรามีการประเมินยังไงได้บ้างหรือว่าแค่เข้าข่ายว่ามีอาการก็จะต้องเข้าเครื่องแล้วค่ะคุณหมอ
ค่ะในกรณีที่คนไข้มาด้วยอาการที่สงสัยโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าอุดตันนะคะเราก็จะมีการประสานงานกับทางห้องฉุกเฉินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คนไข้มาด้วยอาการเฉียบพลันหรือว่าที่เราเรียกว่า stroke attack นะคะคนไข้จะอยู่ในกลุ่มของคนไข้ฉุกเฉินแล้วก็จะถูกส่งมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อวินิจฉัยโรคทันทีนะคะ
อืม ค่ะแสดงว่าเคสส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสฉุกเฉินที่เข้ามาเลย
จะมีทั้งฉุกเฉินและไม่ฉุกเฉินแต่ว่าโดยเฉพาะในเคสที่ฉุกเฉินเราจะยิ่งให้ความสำคัญเพราะว่าโรคหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยเราแข่งขันกับเวลาถ้าคนไข้สามารถรับรู้ได้ว่าเรามีอาการเข้าข่ายแล้วก็มาตรวจได้อย่างรวดเร็วภายใน
อืม ค่ะ
4.5 ชั่วโมงเราก็จะได้รับยาละลายลิ่มเลือดการรักษาก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ดีมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างรูปแบบการเชื่อมโยงกันทำงานกันระหว่างแผนกรังสีนี้กับแผนก Stroke Unit นะคะมีการเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องบอกว่าโรงพยาบาลของเราให้ความสำคัญกับโรคหลอดเลือดสมองตีบแล้วก็อุดตันมากเลยนะคะเรามีการพัฒนาระบบการให้บริการแบบสหสาขาวิชาชีพนะคะทางกลุ่มงานเองก็มีการประชุมร่วมกับอายุรแพทย์แล้วก็ฝ่ายอายุรกรรมในการจัดวางระบบแล้วก็วางแผนการเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยของโรคหลอดเลือดสมองตีบของคนไข้ที่เข้าข่ายก่อนหน้านี้เนี่ยโรงพยาบาลของเราไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คนไข้ต้องเดินทางไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลจังหวัดซึ่งห่างจากโรงพยาบาลของเราประมาณ70
ค่ะ โอ้
กิโลเมตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าในการวินิจฉัยหรือว่ารักษา
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะต้องทำงานเชื่อมโยงกันนะคะแล้วอย่างเครื่องที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นอกจากหลอดเลือดสมองแล้วเขาสามารถวินิจฉัยหรือว่ารักษาโรคอื่นๆได้ไหมคะ
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า CT scan นะคะก็คือจริงๆหลักการการทำงานก็คือเป็นการตรวจหาวินิจฉัยอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นในช่องอกช่องท้องแล้วก็สมองหลักการก็คือเครื่องไหนจะปล่อยรังสี X เข้าไปเราตรวจอวัยวะที่เราต้องการตรวจหลังจากนั้นก็จะมีการใช้คอมพิวเตอร์นะคะประมวลผลออกมาเป็นภาพส่งให้รังสีแพทย์นะคะอ่านแล้วก็แปลผลออกมา
ค่ะและนี่ก็คือหนึ่งในอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยนะคะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเนี่ยมีไว้ให้บริการแก่ประชาชนอย่างที่บอกว่าอำเภอค่อนข้างที่จะอยู่ไกลแล้วยังมีอำเภอใกล้เคียงอีกที่จะต้องมารักษาที่นี่อย่างน้อยก็ลดระยะลดภาระลดค่าใช้จ่ายที่ประชาชนจะต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมืองค่ะ
นอกจากการรักษาผู้ป่วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบในโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทายังได้มีการจัดทีมสหวิชาชีพ ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพผู้ป่วยโรคนี้อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงมีการให้ความรู้แก่คนในครอบครัว ให้ทราบถึงหลักปฏิบัติการดูแลเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาพดีขึ้นตามลำดับ
แน่นอนค่ะการทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่ที่โรงพยาบาลเป็นเชิงรับดูแลผู้ป่วยแล้วนะคะทีนี้มาเชิงรุกค่ะเป็นการเยี่ยมบ้านนะคะก็อยากจะให้คุณหมอได้เล่าถึงการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะที่ป่วยอยู่ที่บ้านค่ะว่าเรามีขั้นตอนต่อเนื่องจากโรงพยาบาลยังไงบ้างคะ
ค่ะการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้านนะคะจะเริ่มจากที่โรงพยาบาลก่อนถ้ามีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์นะคะที่ต้องดูแลต่อเนื่องที่บ้านอย่างเช่นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองก็จะมีการส่งปรึกษาตั้งแต่อยู่บนตึกจะส่งมาที่หน่วยดูแลต่อเนื่องที่บ้านเพื่อให้เรารับเคสแล้วก็ประเมินเคสนะคะว่าผู้ป่วยนี่ระดับการดูแลตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือเราจะมีการประเมิน ADL นะคะที่ใช้ประเมินว่าผู้ป่วยสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากน้อยเพียงใดนะคะพอเราทราบระดับ ADL แล้วเราก็จะมีการคัดเกณฑ์ผู้ป่วย
ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะเกณฑ์ ADL อาจจะอยู่ประมาณ 0-4 ก็คือเป็นผู้ป่วยระดับ 3 นะคะซึ่งจะเป็นการเยี่ยมบ้านของทีมสหวิชาชีพก็จะมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะมีทีมพยาบาลนะคะเภสัชกรนะคะกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยแล้วก็มีพี่นักโภชนากรพอเราทราบเคสแล้วเราก็จะประสานงานมาที่รพสต.ซึ่งผู้ป่วยรายนี้นะคะอยู่ที่รพสต.สมสะอาดนะคะตำบลโคกสำราญก็จะติดต่อมาที่ผู้ที่ดูแลนะคะก็จะมีคนที่ดูแลต่อเนื่องที่บ้านประจำแต่ละรพสต.นะคะเขาก็จะมาประสานที่อสม.แล้วก็
ค่ะ
CG นะคะในการที่จะลงมาดูผู้ป่วยก่อนนะคะว่าประเมินสภาพผู้ป่วยเบื้องต้นว่าเป็นอย่างไรพอเราทราบว่าผู้ป่วยสภาพเป็นแบบไหนเขาก็จะแจ้งมาที่เราอีกทีพอเราได้กำหนดการวันที่ลงเยี่ยมบ้านของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจะเป็นทุกวันพุธนะคะที่จะเป็นสหวิชาชีพออกเยี่ยมก็จะลงมาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะแล้วก็ในการลงมาเนี่ยก็จะมีแพทย์ทำหน้าที่ในการตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วก็ประเมินสภาพผู้ป่วยพยาบาลก็ทำหัตถการที่จำเป็นนะคะส่วนในผู้ป่วยรายนี้อาจจะไม่ได้มีสายสวนปัสสาวะหรือเป็นท่อช่วยหายใจอะไรต่างๆที่มันต้องใช้หัตถการเบื้องต้นแต่เขาก็จะเป็นการดูแลหรือว่าให้ความรู้ด้านอื่นๆส่วนเภสัชกรจะมาดูเรื่องของยานะคะว่าผู้ป่วยรับประทานยาถูกต้องหรือไม่ส่วนกายภาพบำบัดเข้ามาจะมีส่วนอย่างมากในโรคหลอดเลือดสมองเนื่องจากผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะมีการดูแลตนเองเพื่อฟื้นฟูสภาพค่ะเมื่อเขาเข้ามาเขาก็จะให้
อืม อืม ค่ะ
ความรู้ในการที่จะทำกายภาพบำบัดแก่ญาตินะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รพสต.นะคะว่าต้องทำอย่างไรแล้วก็ให้ผู้ป่วยทำเป็นการบ้านนะคะแล้วก็จะมีการเยี่ยมเป็นระยะส่วนแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะมีส่วนในการบำบัดผู้ป่วยที่มีการเกร็งของกล้ามเนื้อเนื่องจากเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองนะคะเขาก็จะมีการนวดแผนไทยโดยใช้น้ำมันไพลค่ะที่เป็นสมุนไพรนะคะนวดลดอาการปวดเกร็งของผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วนอกจากคุณหมอแล้วก็ทีมสหวิชาชีพค่ะที่มาดูแลผู้ป่วยแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องเป็นญาติหรือผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดเนาะเขาจะต้องมีความรู้เบื้องต้นพื้นฐานยังไงในการดูแลผู้ป่วยบ้างแล้วคุณหมอให้ข้อมูลยังไงบ้างคะ
สำหรับการดูแลผู้ป่วยเนาะสำคัญเลยนะคะเพราะว่าเรามีความรู้ด้านวิชาการก็จริงแต่ว่าเวลาเราลงไปดูผู้ป่วยเราไม่สามารถที่จะมาได้ตลอด
อืม
ญาติคือนะคะเป็นคนสำคัญเลยที่จะสามารถดูแลผู้ป่วยได้เวลาเราลงเยี่ยมบ้านนะคะญาติจะต้องอยู่ด้วย
ค่ะ
และญาติคนที่อยู่ด้วยจะต้องเป็นคนที่อยู่กับคนไข้ตลอดนะคะ
อืม
อย่างในผู้ป่วยรายนี้นะคะเรา มีการทำกายภาพบำบัดเนาะที่เน้นหนักๆก็คือจะให้ นักกายภาพบำบัดนะคะเป็นคนสอนนะคะที่บ้านแต่จริงๆเราจะสอนตั้งแต่ก่อนออกจากโรงพยาบาลแล้วเบื้องต้นพอลงมาที่บ้านเราจะมาเช็คก่อนว่าทำถูกไหม ถ้าทำไม่ถูกเราก็จะให้นักกายภาพบำบัดสอนใหม่แล้วก็
อืม
เริงนกทานะคะก็จะมีนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีการถ่ายคลิปค่ะในบางเคสนะคะที่ผู้ดูแลเปลี่ยนแบบว่าไม่ใช่คนเดิมเนาะอาจจะผลัดเวียนกันถ่ายคลิปว่าวันหนึ่งคนไข้ต้องทำท่าไหนบ้างเนื่องจากโรคหลอดเลือดสมองเนาะจะมีการอัมพาตครึ่งซีกบางคน
อืม อืม
อัมพาตครึ่งซีกขวา
ค่ะ
บางคนอัมพาตครึ่งซีกซ้ายซึ่งแต่ละคนนะระดับการทำงานของกล้ามเนื้อจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องใช้คลิปนะเป็นสื่อกลางในการที่จะสอนค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าจะต้องให้ความสำคัญกับคนที่ดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะนี่ก็คือการทำงานเชิงรุกทั้งหมดค่ะของทางทีมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาค่ะ
ใช่